ก็ต้องแฟร์กับเขาด้วย เมื่อกี้ก็ตอบแล้วว่าถ้าคนที่เขาขอรับมาเนี่ยมีทางไหมก็อาจารย์บัณฑิตก็ตอบไปแล้วว่าคนที่ขอรับมาเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ในเรื่องนี้ ผมไม่ต้องพูดซ้ำแต่คนที่ไม่ได้ขอรับมา แล้วคนที่ ทำมาหากินแล้วเสียภาษีมาโดยตลอด ก็กลายเป็นบุคคลที่เสียภาษีซ้ำซ้อน เมื่อกี้สองท่านแรกพูดมาทั้งคู่เลย ชาร์ตขึ้นมาว่า ทำมาหากินได้เงินเดือนได้ทำมาก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเสียนิติบุคคลเสีย แล้วก็จะไปซื้อที่ซื้อทางก็เสียภาษีการโอนเสียภาษีอะไรต่อก็เสียมาโดยตลอด แล้วถามว่าอาจารย์บัณฑิตยิ่งพูดชัดผมก็เลยไม่ต้องพูด ว่าถ้าคนที่เขาถือว่าเขาอยู่กันอย่างกงสีเนี่ย เขาเสียภาษีมาหมดแหละ แต่พอคนหนึ่งตาย อีกคนหนึ่งจะใช้ก็บอกว่าก็เสียใหม่อีก มันเป็นภาษีที่ซ้ำซ้อนในทางเศรษฐศาสตร์และไอ้ double tax เนี่ย มันก็ไม่ค่อยดี
ครับอาจารย์คราวนี้ลองฟังท่านที่สี่เลยนะครับผมว่าหลายคนลองฟังรอฟังอยู่นะครับ คุณ ธีระภู่ตระกูลซึ่งเป็นนักวางแผนภาษีผมมีคำถามก่อนเลย ไม่ใช่คำถามนะครับเคส อันนี้เป็นเคสจริงๆว่าเพื่อนผมเนี่ย แต่งงานไปอยู่ชินจูกุ ใครๆก็รู้นะครับชินจูกุย่านการค้าขนาดไหนหนาแน่นขนาดไหนเขาสามารถอยู่บ้านเดี่ยวในชินจูกุได้ ผู้ชายมีตังค์ ครอบครัวเขามีสตังค์ แล้ว แฟนเขาเนี่ยก็เป็น นักหนังสือพิมพ์ซึ่งรายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ คุณพ่อคุณแม่เสีย มรดกก็คือที่ดินบ้านนั้นละที่ชินจูกุ ราคามูลค่ามหาศาลครับบ้านเดี่ยว ในชินจูกุ แต่คนรับมีรายได้น้อย เขาต้องขายบ้านเพื่อเสียภาษีมรดก อันนี้คือปัญหาเชิงเทคนิคที่ ใครๆก็ยกนะฮะ ในออนไลน์ดูมีการพูดถึงเรื่องนี้ แล้วอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เพื่อนผมประสบ คุณธีระมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ไหมครับ?